ใครที่อินนะคะกับละครคุณธรรมละคร TikTok ของจีนค่ะตอนนี้นะคะเขาแพร่ไปที่ประเทศเกาหลีแล้วนะซึ่งเรื่องนี้ค่ะกับวุ่นรักสลับเตียงค่ะเป็นมินิซีรีส์หรือว่าละครคุณธรรมจากประเทศเกาหลีค่ะแล้วก็บอกเลยว่าแซ่บและก็นัวมากๆเลยนะคะเห็นหน้าพระเอกเห็นหน้านางเอกแล้วคือบอกว่าดูจากปากเขานะทุกคนบอกเลยว่าจุ๊บเป็นจุ๊บจริงๆจ้ะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนะคะคู่รักแฟนเก่าสามคู่ค่ะเขาจะมาอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาไปร่วมรายการวาไรตี้หนึ่งที่ชื่อว่า Share House โดยที่ทั้งหกคนนี้นะคะเขาก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งหมดเป็นเวลาเก้าวันค่ะโดยมีภารกิจแล้วก็เกมให้เราเล่นในแต่ละวันด้วยหนึ่งในภารกิจที่ทุกคนต้องทำในแต่ละวันค่ะนั่นก็คือการที่ทำให้นาฬิกานะคะที่มีการวัดอัตราการเต้นหัวใจค่ะเกิดการแจ้งเตือนนั่นเองนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราไปทำให้หัวใจคนใดคนหนึ่งเขาสั่นไหวนั่นเองนะจ๊ะนอกจากนี้แล้วนะคะทั้งสามคนเนี่ยต้องเลือกนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาจะได้นอนกับใคร จึงเป็นที่มาที่ไปของวุ่นรักสลับเตียงหากถามว่าไปชมได้ที่ไหนนะคะทุกคนไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Drama Box นะคะซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเขาก็มีให้เราชมฟรีในบางตอนนะซึ่งเราก็สามารถที่จะไปนะคะดูโฆษณาเพื่อที่จะเก็บเหรียญทำให้เราได้รับชมนะคะในตอนต่อๆไปค่ะ หากใครรอไม่ไหวนะคะคุณก็สามารถที่จะซื้อเหรียญไปชมได้แต่ถ้าหากให้ชนีน้อยเวรี้แฮปปี้แนะนำค่ะคุณไปเป็น วี ไอ พี หนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณสามารถที่จะได้ชมนะคะซีรีส์ทุกเรื่องในแอปพลิเคชันนี้เป็นระยะเวลา หนึ่งสัปดาห์เลยแบบชมกันแบบจุใจทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะคะ